ปาล์มทลายใหญ่ น้ำหนักดี ผลผลิตไปได้สุดกับปุ๋ยตรามงกุฎปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด
น้ำยางเยอะ
ยางกรีดง่าย น้ำยางเยอะ ผลผลิตไปได้สุดกับปุ๋ยตรามงกุฎปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด
ความสมบูรณ์แบบแบบญี่ปุ่น ไม่ใช่แค่ดีไซน์ แต่ยังใส่ใจในทุก detail โตชิบะ Japan Origin Craft ที่ดีไซน์ ใส่ใจทุก detail
คุณเชื่อเรื่องพลังใจไหม
พี่มาสู้ไปด้วยกันนะครับ
ไม่มีคำว่าสูงว่าได้หากใจ
เป้าหมายถึงวัย
พลังใจไม่มีท้อ
สู้ไปด้วยกันกระทิงแดง
เจอแดดลม ย่าถึงรู้ว่าผมเสียสระด้วยแชมพูแล้วนะ ไม่พอต้องใช้คู่แพนทีนครีมนวดดุดเคลือบแก้ว โปรวิตามินและคอลลาเจน ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียมากขึ้น สิบ เท่า ผมเงาผิวสวย เพราะแชมพูอย่างเดียวไม่พอ ยังหาวิธีลดจุดดำอยู่อีกเหรอ ลองวิธีที่ดีที่สุดของย่า ใหม่ Nivea Super สิบ ด้วยเทคโนโลยี Niaci Glow Active ซึมสู่ผิวชั้นนอก ลึก สิบ ชั้นผิว ช่วยลดเลือนจุดดำดื้อฝังลึก รู้สึกผิวดูกระจ่างใสใน ห้า วัน Nivea is for skin.
ชีวิตมีเรื่องน่ายินดีอยู่ในสิ่งที่ไม่รู้จัก Experience the Force All New Mitsubishi X-Force H E V.